นี่บรรยากาศนะฮะไม่ได้ไลฟ์สดครับ แต่อันนี้ถ่ายเป็นภาพวิดีโอ ให้ดูนะครับ ที่บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับ ถูกหวยกินวันนี้เลยแวบมาเที่ยวนะ นี่อยู่บนสันเขื่อนเลยครับ อยู่สันเขื่อนแต่ไม่ใช่รถแห่นะฮะ นัดรถนักท่องเที่ยว บนสันเขื่อนเลยนะครับบรรยากาศสวยมาก นี่ดูหน้าดูหน้านี่ เที่ยวนี่ จุดชมวิวสวยมาก ครับ สวยมากเลย นี่คือวิวด้านล่างนะครับ
ดูวิวทิวทัศน์ทางด้านซ้ายมือนะวิวทัศน์ด้านซ้ายมือนี่ก็จะสวยงามมากเช่นเดียวกันนะถ้าใดที่กลัวความสูงนี่อย่ามองลงไปด้านล่างนะให้มองด้วยระดับสายตานะครับวิวทัศน์จะสวยงามมากนะ ส่วนที่เห็นคลองส่งน้ำสายใหญ่ด้านล่างเนี้ยทางเขื่อนเราก็จะเปิดน้ำนะครับเพื่อไปช่วยเหลือนะเกษตรกรพื้นที่ลาดเชิงเขานะช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยกว่า 9,000 ครอบครัวเลยนะฮะ ตั้งแต่เขื่อนแห่งนี้สร้างเสร็จนะครับน้ำเนี่ยไม่เคยท่วมจังหวัดนครนายกเลยนะครับเพราะว่าเขื่อนเราเปิดให้ไปท่วมที่อื่นหมดเลยนะนครนายกเลยไม่ท่วมนะ พูดเล่นนะครับช่วยบรรเทาทุกข์ภัยนะหรือว่าน้ำท่วมนี้ได้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะเขื่อนของเราเนี่ยก็มีการจัดการบริหารน้ำอย่างเป็นระบบเลยนะให้เกษตรกรนี่ได้ใช้น้ำได้ตลอดทั้งปีเลยนะฮะ ก่อนที่เขื่อนแห่งนี้จะสร้างเสร็จนะครับเกษตรกรเนี่ยทำนาได้ปีละหนเดียวเองนะพอเขื่อนนี้สร้างเสร็จแล้วนะฮะเกษตรกรทำนาปีหนึ่งนะ3 หรือ 4 ครั้งต่อปีเลยนะฮะก็คือทำนาทั้งปีเลยนะครับ
เกิดอุบิเหตุนิดนึงเลยครับ พี่จงทักทายหน่อยครับ ทักทายหน่อยทักทายหน่อยพี่ทักทายหน่อยครับ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ นี่นะฮะนี่ฮะพี่ใหญ่กับพี่สาวต้อนรับวันนี้นะฮะ พามาดูน้ำเต็มเขื่อนเลยฮะ
เป็นทุ่นลอยสีส้มๆข้างล่างนะหลายท่านเลยสงสัยว่ามีไว้ทำอะไรนะใช่อวนดักปลาหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะฮะทุ่นลอยที่เห็นอยู่ข้างล่างนะทางเขื่อนเราก็มีไว้ดักพวกท่อนไม้นะครับกิ่งไม้ต่างๆนะที่ลอยมากับน้ำป่าน้ำตกเหวนรก เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ท่อนไม้และกิ่งไม้เหล่านี้นะเข้าไปติดกับประตูบานระบายน้ำนะครับเวลาเปิดปิดประตูบานระบายน้ำจะทำให้เกิดความเสียหายกับเขื่อนเราได้นะฮะ ทุ่นลอยนี้ก็จะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะทางเขื่อนของเราเนี่ยก็ไว้เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาด้วยนะฮะจะไม่ให้ชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวนะเข้ามาหาปลาในเขตแนวทุ่นลอยนี้นะครับ เพราะว่า เราจะไว้เฉพาะเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยหากินกันเองเท่านั้นนะในทุ่นลอยนี้นะ
เออ
ให้ชาวบ้านก็หานอกทุ่นลอยไปแบ่งโซนกันไปนะเพราะปลาส่วนใหญ่นะครับก็อยู่ในทุ่นลอยเนี่ยนะ
เออ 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 ดีดี
พูดเล่นนะครับอนุรักษ์พันธุ์ปลาบึกไว้นะให้นักท่องเที่ยวนี้ได้ดูปลาบึกกันนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเรานะเอาปลาบึกเนี่ยไปเลี้ยงช้างข้างล่างด้วยนะ
เออ
เพราะว่าช้างที่เจ้าหน้าที่เลี้ยงไว้เนี่ยชอบกินปลาบึกมาก
เออ
ไม่ว่าจะเป็นปลาบึกต้มยำผัดฉ่าหรือว่าลวกจิ้มนะฮะ
เออ ได้
หลายท่านเลยนะสงสัยก็ถามมานะครับว่าเขื่อนใหญ่ขนาดนี้จะพังหรือเปล่านะฮะไม่ต้องกลัวพังนะเพราะว่าเขื่อนอย่างนี้นะครับรองรับแรงสั่นสะเทือนได้นะถึง 7.5 ริกเตอร์นะครับของแผ่นดินไหวนะและเป็นที่น่าโชคดีมากนะฮะจังหวัดนครนายกนะถึงจะมีรอยเลื่อนนะแต่เป็นรอยเลื่อนที่ไม่มีพลังนะครับไม่สามารถจะเกิดแรงแผ่นดินไหวได้เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะครับเขื่อนตัวนี้นะฮะ ทีนี้มองไปด้านล่างซ้ายมือก็จะเห็นวงกลมเป็นรูปดาวติดกับสันเขื่อนของเรานะครับนี่คือรันดาวนะรันดาวนี่ก็คือที่จอดเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งนะฮะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงเสด็จมาวางศิลาฤกษ์เขื่อนแห่งนี้เมื่อวันที่ 2 นะมิถุนายนปีพ.ศ. 2544 นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำการท่องเที่ยวสักนิดหนึ่งนะก็จะมีเรือหางยาวนะครับเป็นเรือของชาวบ้านนะจอดตรงเขื่อนดินหรือว่าซับดินแดงของเราเนี่ยนะพานักท่องเที่ยวนะครับเข้าไปเล่นน้ำตกนะในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะก่อนถึงน้ำตกเหวนรกนะก็จะมีน้ำตกขนาดเล็กนะครับ3น้ำตกด้วยกันให้ลงเล่นน้ำได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเขาช่องลมน้ำตกผางามงอนแล้วก็น้ำตกคลองครามนะถ้านั่งเรือนะครับชมวิวทิวทัศน์นะครับไม่ลงเล่นน้ำตกนะใช้เวลาไปกลับเนี่ยอย่างน้อย2 ชั่วโมงนะ ถ้าลงเล่นน้ำตกนี่เนี่ยใช้เวลาถึง3 ชั่วโมงเลยนะเพราะเรือเนี่ยเขาจะจอดให้เราลงเล่นน้ำตกแต่ละจุดจุดละประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องกลัวอันตรายนะเพราะว่าเรือทุกลำเนี่ยเขาจะมีเสื้อชูชีพให้เราใส่ด้วยนะฮะ แต่ถ้าคนไหนที่มีห่วงยางในตัวแล้วก็ไม่ต้องใช้นะปลอดภัยเหมือนกันนะครับ เรือนี้ก็เปิดบริการทุกวันนะ6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ส่วนค่าบริการนั่งเรือนี่ก็ถูกมากเลยนะนั่งเรือไปเนี่ยนะฮะแค่คนละ20 บาทเองนะครับ แต่ตอนนั่งกลับนี่แหละฮะ180นะครับรวมแล้วตกคนละ200 บาทนะถ้าไปอย่างเดียวไม่กลับเสีย20 บาทนะฮะว่ายน้ำกลับกันเองนะครับ ส่วนท่านใดสนใจที่จะนั่งเรือนะครับผมขอแนะนำอย่างนิดนึงนะให้คุณมากันช่วงหน้าน้ำเยอะๆนะคือเดือนตุลาคมนะครับหรือว่าเดือนพฤศจิกายนนะแต่ถ้าเกิดคุณไปกันช่วงเดือนนี้นะครับนี่นะครับ
ใช่ไป
แค่เดินบันไดนะฮะลงไปขึ้นเรือนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ200 กว่าขั้นนะฮะเดินลงไม่เท่าไหร่นะเดินขึ้นนี่แทบเป็นลมเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณมาช่วงเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะลงบันไดไม่เกิน10 ขั้นนะเพราะระดับน้ำของเราเนี่ยจะขึ้นสูงไปถึงหลักเสาปูนสีขาวต้นแรกเลยนะระดับน้ำจะขึ้นสูงขนาดนั้นเลยนะให้คุณตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าคุณจะลงเรือช่วงเดือนไหนนะฮะ
สรุปว่าส่งเสริมหรือไงเนี่ยนะ สกัดดาวรุ่งอยู่อะ
มองไปด้านหน้ารถรางของเรานะชั้นสองหน้ารถรางเรานะครับคือศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับเจ้าเมืองนครนายกในสมัยกรุงศรีอยุธยานะท่านใดสนใจที่อยากจะกราบไหว้บูชาเชิญเลยนะครับชั้นสองนะทางเขื่อนของเราเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่นะครับคอยบริการดอกไม้ธูปเทียนอยู่ข้างบนนี้นะฮะ หลายท่านเนี่ยรู้จักไม้พยุงกันหรือเปล่าฮะเคยเห็นกันไหมครับไม้พยุง ถ้าใครไม่เคยเห็นนะที่เขื่อนเราก็มีนะครับดูได้ด้านหน้ารถรางของเรานะขวามือของท่านนะครับเนี่ยฮะไม้พยุงนะนี่นะ ก็คือเอาไม้มาพยุงต้นไม้ไว้ไม่ให้มันล้มนะฮะเราเลยเรียกว่าไม้พยุงนะถ้าไม่พยุงไว้เนี่ยลมพัดมาล้มหมดเลยนะต้นไม้ของเขื่อนเรา อย่าไปบอกใครนะว่าที่เขื่อนเรามีไม้พยุงนะเก็บไว้เป็นความลับรู้กันเท่านี้นะฮะ ส่วนด้านหน้าอาคารด้านหน้ารถรางของเรานะครับคือร้านกาแฟสวัสดิการของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับส่วนข้างหลังร้านกาแฟก็จะเป็นจุดชมวิวนะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปถ่ายรูปชมวิวได้นะวิวทัศน์สวยงามมากนะครับ
ปี
ส่วนท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำนะชั้นสองนะครับหลังคาสีน้ำตาลนะเดินขึ้นบันไดไปเข้าห้องน้ำได้เลยนะฮะห้องน้ำของเราสะอาดมากค่าบริการเนี่ยก็เพียง3 บาทเท่านั้นนะฮะ
ร้านกาแฟจุดประชาสัม
ส่วนท่านใดที่ยังไม่รีบกลับนะผมขอแนะนำนะให้ท่านเนี่ยได้เดินชมตลาดน้ำนะของเขื่อนขุนด่านปราการชลกันก่อนนะฮะ เนี่ยฮะด้านหน้ารถรางของเราเนี่ยผ้าใบสีขาวเป็นเทาเนี่ยนะตลาดน้ำนะฮะ ก็คือมีน้ำทุกร้านเลยนะที่ท่านได้เลือกสรรกัน สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการรถรางของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะฮะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณมากครับท่านใดเปิดมือขอร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับสวย